สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้สิมารีวิวพิณนะครับ งบ สองพันสอง นะครับ ได้ปิกอัพสองโตนะครับผม ก็สิเป็นหนึ่งโทนหนึ่ง volume นะครับ อันนี้เป็นงาน hand handmade นะครับ ก็คือใช้มือเฮ็ดทั้งเบิดเลยนะครับผมก็มาลองฟังเสียงมั้งครับว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านครับผม บ่มีเสียงฮัมเสียงจีครับผม นี่ครับ งบ สองพันสอง นะครับ ได้พิณสอง contact นะครับหนึ่งโทนหนึ่ง volume นะครับผม หัวนะครับสามารถใส่หัวหนากได้นะครับผมก็มีส่ำนี้แหละครับ คลิปรีวิวครับ อาจจะมืดแน่นะครับ เพราะว่าถ่ายยามกลางคืนนะครับ ไปสวัสดีครับ อืมก็ปกตัดเนี่ย
มือเขามันถืก